กราบสวัสดีทุกคนคนดูมาสเตอร์คอนนี่ด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับช่องมาสเตอร์คอนนี่อีกแล้วนะครับผมโทษที่ห่างหายไปนานสำหรับการทำคลิปนะครับ ทุกคนก็ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนสนุกนะครับ ทุกคนไม่เชิงสวนสนุกหรอก มันเป็น สวนสาธารณะที่ ค่ายทหารเรือพังงานะครับทุกท่านฐานทัพเรือพังงาทุกคนก็มากับน้องมิวนะครับ
อย่าเพิ่งค่ะ ออกไปค่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ซึ่งเราก็จะเล่นเครื่องเล่นนี้นะครับ มันหมุนได้ครับทุกคน ไปทุกคนเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันดีกว่าเนาะ <coughs> ห้ามนำสัตว์เลี้ยงห้ามนำสัตว์ เลี้ยงเข้ามาบริเวณ
พี่กระทามันนี่หน่อย
ผมกลัวมันหลุดใส่มากเลยทุกคน
พี่กระทามานี่หน่อย
แป๊บเดียว ทุกคนครับเราเล่นสไลเดอร์กันเถอะ เลิกหมดเลยทุกคนน้องมิวมาแล้ว มีอะไร
มาเล่นอันนี้มา
ไม่เล่น ไปไหนก็ระวังกันด้วยนะครับทุกคน โรคไข้เลือดออกตอนนี้ยุงกัดเยอะมากเลย
อย่าเล่นค่ะ อันนั้นอย่าเล่นนะคะเขาเอาตั้งไว้ค่ะ
เล่นได้มันเป็นเครื่องเล่น
ไม่ใช่ มันเขาตั้งไว้
มันเป็นเครื่องเล่น
ไม่ใช่กระถางนะ
บอกคนดูไปเลยมันคือเครื่องเล่น
ไม่ใช่ทุกคน กระถางมันเล่น เล่นทำไมมัน เขาก็ทำแบบ ตอนนี้เราก็เล่นอยู่ กระถางสลับกันได้ไหม
ไม่ได้
นู่นค่ะ
ทุกคนดูมิวดิมันเล่นนกทุกคน ไอ้นกครับทุกคน มันเล่นบีเบิร์ดนกทุกคน ไม่รู้ว่านกหรือปลานะครับทุกคน
มาเล่นอันนี้กัน เอาไหม
เล่นให้มันจบไปทีละเครื่อง
นู่นนู่นอันนั้นน่ะ
ตรงนั้นไม่เล่นยุงกัดเทียบตายสุดท้ายหลุดมือไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ เล่นตรงนั้นอะไม่มียุงด้วย จริง มาดู
ขอเล่นเครื่องเล่นนี้ก่อนแป๊บเดียว
ไป
ดูคุยกับกล้องก่อนดู
ไป
มันปล่อยมันไปทุกคน แล้วก็เล่นของเรา ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาน้องมิวก่อน
มาเล่นอันนี้ โอ้แรงมากมาดูดิว
ถ่ายที่อยู่ภูทับเบิกครับทุกคน
มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้
กู นั่ง
เอ้ย
ทุกคนมันสบายมากเลย บรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องสวนสาธารณะครับ
แล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะไกลๆอ่ะน้ำอยู่นู่นนะไกลๆนู่นนะ
ใช่มันเป็นสระเหมือนไม่ใช่ไม่เชิงสระมันเป็นเหมือน เป็นบึงเหมือนมันเป็นคลองทุกคนคลองกรมสมเด็จพระอันนี้อ่ะ
แต่มีเครื่องเล่นไกลๆ
เขาเรียกว่าพระอะไรวะ
แต่
อ๋อนี่ ไอกรมสมเด็จพระเจ้าตากสินทุกคนตรงอยู่ตรงนี้นี่กรมสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ถ้าจากกรมสมเด็จพระเจ้าตากสินมันจะเป็นคลองน้ำนะคะทุกคน
แล้วให้ทุกคนดูนั้นด้วยสนามเด็กเล่นดิ
คนถ่ายมึนหัวทุกคนคนดูไม่มึนหรอกถ่ายอีกรอบนึง
แต่มิวไม่หุนหัวนะ
ขอตัวไปเล่นสนามเด็กเล่นกับน้องก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ กด subscribe นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับมาเตอร์คอนเน่บายขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้มาสเตอร์คอนเน่คนนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย